สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองแล้วแนะนำช่อง YouTube นี้นะคะ ความหวังและความฝันของเอมิลี่สำหรับช่องนี้คือการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนเริ่มเรียนวิธีการเขียนโค้ด หรืออย่างน้อยก็ค้นพบว่าการเขียนโค้ดคืออะไร แล้วให้เพื่อนๆเห็นว่ามันสนุกได้แค่ไหน เอมิลี่พยายามแบ่งและพูดถึงหัวข้อเบื้องต้น เช่น coding คืออะไร ภาษาโปรแกรมมีอะไรบ้าง หรือหนังที่สร้างแรงจูงใจให้เขียนโค้ด แล้วเอมิลี่พยายามแบ่งการสนทนากับ coder อื่นๆ ในภาษาอื่นๆด้วย ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเรียนภาษาต่างๆเหมือนกัน วิดีโอพวกนี้อาจจะน่าสนใจนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเอมมี่อยากแบ่งหัวข้อแล้วสิ่งต่างๆที่เอมมี่ชอบแล้วรู้สึกน่าสนใจ แล้วพบว่ามันมีประโยชน์ในชีวิตของเอมมี่กับทุกคน เอมมี่พบเจอ coding ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ที่มหาลัย แล้วพอเอมมี่เริ่มสนใจแล้วเริ่มสนุกกับมัน เอมมี่รู้สึกเศร้าที่จากโรงเรียนทั้งหมดที่เอมมี่เคยเรียนมา ไม่มีอันไหนเลยที่พูดถึง coding หรือการเขียนโปรแกรม เท่าที่เอมมี่จำได้ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เอมมี่มีความสุขมากเลย ถ้าเกิดวันหนึ่งเอมมี่ได้ยินว่ามีคนหนึ่งพบเจอ coding เพราะช่องนี้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้เรื่องภูมิหลังของเอมิลี่เล็กน้อย เอมิลี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะ โตที่เมืองไทย เมืองจีน แล้วก็ไต้หวัน แต่เรียนโรงเรียนนานาชาติมาตลอด ภาษาไทยถึงไม่แข็งเท่าภาษาอังกฤษ แล้วหลังจาก สิบแปด เอมิลี่ไปเรียนมหาลัยที่อังกฤษและสเปน เอมิลี่เรียนตรีในด้านเศรษฐศาสตร์ แล้วโทในด้านวิทยาการข้อมูล แล้วเอมิลี่โชคดีมากเลยที่ได้โอกาสทำงาน ในด้านวิทยาการข้อมูลในอุตสาหกรรมหลากหลาย แต่ว่าล่าสุดเอมิลี่เปลี่ยนแนวนิดนึงมาสายวิศวกรรมหรือการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วตอนนี้เอมิลี่ทำงานในบริษัทเยอรมัน แต่ว่าทำงานได้จากบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สเปน เอมิลี่อยากขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ ทุกคนที่สนับสนุนเอมิลี่แล้วช่องนี้ในทางไหนก็ตาม โดยให้กำลังใจในคอมเมนต์ เอมิลี่อ่านทุกอันจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย หรือโดยแบ่งวิดีโอกับคนอื่นที่อาจจะสนใจเหมือนกัน หรือโดยติดตามแล้ว เข้ามาดูเข้ามาฟังวิดีโอของเอมิลี่ ขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะคะ เอ่อ เอมิลี่หวังว่าไม่ได้พูดเรื่องตัวเองเยอะเกินไปนะคะ พูดแค่นี้ก่อนละกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ถามนะคะ เอ่อ แล้วขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ <laughs> เข้ามาดูวิดีโอนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ